บ่าววี เคลื่อนไหวกลางเฟซบุ๊ก บิวกัลยาณี หลังพบร่างพี่ชาย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักร้องดัง บิวกัลยาณี โพสต์ภาพล่าสุดที่สะพานหลังพี่ชายกระโดดสะพาน จมแม่น้ำตาปียังหาร่างไม่พบ โดยบิวกัลยาณี นั้นได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่แม่น้ำที่มีอากาศเย็นและหมอกปกคลุม พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า ขึ้นมาได้แล้วพี่กลับบ้านได้แล้ว พร้อมกับอีโมจิร้องไห้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อล่าสุดพบร่างพี่ชาย บิวกัลยาณี แล้วโดยเฟซบุ๊กบิว กัลยาณีอาสยามนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความสั้นๆว่า เจอพี่บอยแล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมแอดมิน อีกทั้งงานนี้ บ่าววี นั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลางเฟซบุ๊กคอมเมนต์น้องสาวคนสนิท บิวกัลยาณี หลังพบร่างพี่ชาย โดยบ่าววีอาสยาม ได้เข้ามาแสดงความเสียใจว่า เสียใจด้วยนะน้อง ขอบคุณ อาสาจักรยานยนต์มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี